สวัสดีครับท่านผู้ชม วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหลือไม่กี่วันก็จะ สิ้นเดือนตุลาคมนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนที่เหล่าบรรดาข้าราชการ ที่มารับตำแหน่งใหม่ก็เริ่มทำงาน ฝ่ายงบประมาณ ของประเทศนะครับ ก็เตรียมการในเรื่องของปีงบประมาณใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ แต่เช่นกันคืนนี้ก็เป็นคืนที่ สิบแปด ของการพักจำวัด ค่ำคืนนี้หลวงตาบุญชื่น ธุดงค์มาพักจำวัดอยู่ที่วัดวิปัสสนาผาชัน บ้านหม้อ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่เงียบสงบ น่าศึกษากันเลยทีเดียวนะครับ อยู่บนสถานที่ตั้งที่สวยงาม จะมีประวัติให้ดู ระยะทางธุดงควัตรวันนี้จากจุดสีขาวทางขวาเนี่ยขึ้นไปตามเส้นสีน้ำเงิน ไปพักที่จุดสีแดงนะครับ นั่นก็คือ วัดวิปัสสนาผาชัน ระยะทาง สิบหก กิโลเมตรนะครับ วันนี้หลวงตาธุดงค์ได้ สิบหก กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งสิ้น สิบแปด วันเนี่ยก็ สามร้อยสิบ กิโลเมตร นี่เร็วมากเลยนะครับ สามร้อยสิบ กิโลเมตร เส้นสีน้ำเงินนี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นโค้งไปตามลำน้ำโขง ฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาวนะครับ วัดนี้ก็มีชื่อความเป็นมาที่น่าสนใจ วิปัสสนาผาชันเนี่ยตั้งอยู่บน พื้นที่สูงชัน มองไปเนี่ยก็เห็น ข้ามแม่น้ำโขงไปก็เห็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่อยู่บนสูงชันเลยทีเดียว อยู่บนหน้าผานะครับ แต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูสตรีทวิวของ Google Earth นะครับ ทางเข้าบริเวณวัดนี่ก็ดูสวยงาม วัดนี้เป็นวัดใหม่นะครับ ไม่ใช่วัดเก่า แต่เดิมทีเดียวเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสำนักสงฆ์ ซึ่งมานั่งวิปัสสนา บนสถานที่ที่สงบเงียบแห่งนี้นะครับ แล้วก็สวยงาม วิวทิวทัศน์อะไรต่างๆก็สวยงามนะครับ วัดนี้ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ที่ได้รับอนุญาต ให้ตั้งชื่อขึ้นเป็นวัด เดิมทีเดียวก็น่าจะเป็นสำนักสงฆ์ตามที่แอดมินได้ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ เดิมทีเดียวมีชื่อว่าวัดบ้านหม้อนะครับ ชื่อตามหมู่บ้าน ทางราชการก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เป็น ที่รู้จักของ ประชาชนที่อื่นทั่วๆไปก็เลยขอมติมหาเถรสมาคม เปลี่ยนชื่อเป็นวัด วิปัสสนาผาชันนะครับ ตำบลบ้านหม้อ ทางมติเถระมหาสมาคมก็ อนุญาตเห็นชอบนะครับ วัดนี้มีอายุไม่ถึง ห้าสิบ ปี ตามหลักฐานการขอ ขึ้นทะเบียนเป็นศาสนสถานนะครับ สำหรับ ศาสนสถานที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยก็จะมีที่พักสงฆ์ อย่างที่เคยรู้จักนะครับ สูงลำดับสูงขั้นขึ้นมาก็เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ต่อมาก็เป็นวัดที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้หลวงตาก็จะมาพักที่นี่ สำหรับบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่วัดสะสุวรรณ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ในช่วงเช้า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเจ็ดวัน ที่บำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งสวรรคตไป ยังไม่ครบเจ็ดวันดีนะครับ การบิณฑบาตในช่วงนี้พี่น้องประชาชนก็ใส่ชุดขาวดำ มาทำบุญใส่บาตรกันนะครับ บรรยากาศทำบุญใส่บาตรในช่วงเช้า ที่วัดสะสุวรรณ ก็มีบรรยากาศให้รับชมกัน หลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตพร้อมกับพระคุณเจ้าที่วัดนะครับ ท้องฟ้ายามโพลเพลพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น วัด แถวนี้นะครับส่วนมากก็จะตั้งอยู่ริมฝั่งโขง หลวงตาบุญชื่นได้เดินธุดงค์ไปก็ชมบรรยากาศไปด้วย อันนี้ก็มีภาพบรรยากาศให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณคุณบานเย็นบุพสิริที่อนุเคราะห์ข้อมูล ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสะสุวรรณนะคะ มีพระคุณเจ้าร่วมรับบิณฑบาตกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ วันนี้หลายรูปเหมือนกัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนค่ะ